จากรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักมาให้อีกหนึ่งคัน บอกเลยว่าคันนี้ราคาโคตรคุ้มคุณพี่ ได้เป็น Isuzu Mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กิโล เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เดิมโรงงานสภาพตัวรถสวยคุณพี่คันนี้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะภายในสวยนะ ออปชั่นให้มาครบจัดเต็มระบบ safety ค่อนข้างดี ใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม อย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยพบเจอกันอีกแล้วคุณพี่เขาวันนี้จัดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักมาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu Mu-x เนี่ย สามจุดศูนย์ Ultimate ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่ ราคาดีเลขไมล์ต่ำแสนเนี่ยคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโล เดิมโรงงานรถมือเดียวจากสภาพป้ายแดงคุณพี่ขาบอกเลยว่าได้รถสวยคุณภาพเกรด A สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงไปใช้งานและราคาหายไปมากกว่า สี่แสน แน่นอนคันนี้นะคะใครที่หาไว้ใช้งานนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ทออโต้จัดให้นะคะพี่ๆคะใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive เข้ามากันได้เลยนะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะวันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ไมล์เก้าหมื่นสภาพตัวรถสวยนะช่องทางการติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้ด้านล่างนะมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทุกท่านนะคะเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยอ่ะไม่รอช้าวันนี้น้องอันอันจัดให้มาดูคันนี้กันคุณพี่ มาดูนะคะในส่วนของบอดี้ด้านหน้านะไฟหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime มีมาให้ครบคุณพี่เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่ตำแหน่งป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะคันนี้ภาษีพรบจัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะดูแลให้ทุกจุดไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นลูกแก้วมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกระจังหน้าจะได้เป็นสีเทานะคะเป็นสีด้านแบบนี้ตัดกับสีตัวรถและก็เป็นโครเมียมแท้นะคะตรงเขี้ยวสองชั้นตรงนี้ โลโก้ isuzu นะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นบอกเลยว่าคุณภาพตัวรถเนี่ยคัดมาให้ดูแลให้ทุกจุดรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะถ้ารถมีพลิกคว่ำตีลังกานำรถมาคืนพวกเราได้เลยยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะคะ บอดี้แก้มข้างนะคะแนบๆชิดๆแบบนี้การันตีโครงสร้างเดิมกระจกเดิมรอบคันนะคะ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ two-tone ปัดหน้าเงามาให้แล้วเรียบร้อยเป็นแม็กขอบยี่สิบนะคะดิสเบรกสี่ล้อนะคันนี้ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางมิชลินนะคะคันนี้เดี๋ยวเช็คปียางให้นะคะ ถ้ายางปีเก่าเสื่อมสภาพ พวกเราเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นนะคะคันนี้คันนี้ได้ยางเป็นมิชลินปี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หก นะคะ สวยมากยางปี ยี่สิบห้า เลยนะคะ เหมือนเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆ คุณพี่ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ ดอกแน่นๆ ขนยางเยอะๆ แบบนี้นะคะโช้คอัพซุ้มล้อนะ มา คิว ซี ทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกรั่วซึมนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อีกหนึ่งคัน คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ เทอมนะคะ บอดี้ด้านข้างนะคะ แผงประตูไม่มีร่องรอยสีขาวมุกนะ สวยมากๆเลยนะคะ rack หลังคาติดมาให้เรียบร้อยกระจกเดิมโรงงานรอบคันมือเปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเป็น Smart Entry ทั้งสองฝั่ง บันไดขึ้นข้างมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ มี blind spot monitor แจ้งเตือนมุมอับของตัวรถมาให้ด้วยระบบ safety ค่อนข้างดี มือเปิด Smart Entry Keyless กระจกเดิมรอบคันนะคะ ดูภายในนะแผงประตูนะคะ ทั้ง สี่ บานประตูเนี่ยนะจะได้เป็นสีช็อกโกแลตตัดกับสีดำแบบนี้ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ หัวน็อตนะมา คิว ซี เดิมโรงงานกิ๊บๆเลย ผิวพรรณสีสันเหลี่ยมคมตัวรถไม่มีร่องรอยคอนโซลนะ จะเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะ ช่องนะคะที่เป็นตัวแอร์เนี่ยนะ ตกแต่งดีไซน์มาดีมาก ตรงนี้เป็นโครเมียมด้วยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เบาะแบบคูลแม็กสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยมากๆ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับหกทิศทางทั้งสองฝั่งนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมหมดเลยทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ หรือบอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาครบจัดเต็ม เดี๋ยวพาไปลงรายละเอียดทางฝั่งด้านนู้นแน่นอนนะคะ ไปดูกันต่อนะในส่วนของตอนที่สองนะคะ เบาะผู้นั่งตอนที่สองนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะทรงเดียวกันนะ สวยๆแบบนี้เดินได้มาให้ครบทุกเส้นไม่มีขาดชำรุด เบาะฟับพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ safety belt อยู่ครบนะ ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาพร้อมกับปลั๊กไฟบ้านให้อีกหนึ่งจุดนะคะ หลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ มีในส่วนของช่องระบายลมแอร์อากาศมาให้ทั้งตอนที่สองและตอนที่สามนะคะ ไฟเก่งใช้งานได้ปกติ สภาพสวยมากคุณพี่ฝั่งไหนก็สวยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดทุกมุมนะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยนะคะ คันนี้หนูบอกเลยว่าครบจบในคันเดียวนะคะ คันนี้เป็นตัวขับสองนะคะ ไมล์เก้าหมื่นสี่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะ ใครที่สนใจนะคะทักมาได้ หนูมีตัวขับสี่สีดำอีกคันหนึ่งราคาแพงกว่ากันอยู่ประมาณ แปดหมื่น เลขไมล์เก้าหมื่นห้าหมื่นเหมือนกันนะคะ ได้รถสวยสภาพนางฟ้าแบบนี้ไปใช้งานเลย รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ มือเดียวจากป้ายแดงคุณพี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ชุดแต่งบอดี้สเกิร์ตไฟเบรกดวงที่สาม ไฟเบรกทับทิมมีมาให้ครบนะคะ เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งกล้องถอยหลังเดิมโรงงานยางอะไหล่แม่แรงครบเซตนะคะ ไฟท้ายจะได้เป็นไฟเดิมโรงงานและเป็นไฟ แอล อี ดี แบบรมดำมาให้ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ กล้องถอยเดิม กระจกเดิมโรงงานติดระบบไร้ฝ้าไร้หมอกมาให้ สปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกรุ่นที่สามมาพร้อมกับครีบฉลามแบบ shark fin ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงท้ายคันนี้น้องเขาจะได้เป็นไฟฟ้านะคะ นี่ เปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ออโต้ยืนรอแป๊บหนึ่งนะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะในส่วนของหัวน็อตโช้คไม่มีขยับเลยสักจุดหัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาไม่ได้เปลี่ยนมาแม้แต่อย่างใดนะคะ นี่คันนี้ลูกค้าเก่าเหมือนเขาติดกล้องบันทึกด้านหลังและด้านหน้ามาให้เนาะแต่ว่าถ้าพี่อยากได้กล้องด้านหน้าเขาถอดออกไปแล้วนะแต่ว่าของหนูมีแถมให้นะคะถ้าอยากได้กล้องบันทึกหน้าจอแถมเพิ่มเติมซื้อกับหนูเดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ สวยมากๆคันนี้ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวรถกว้างขวางเลยนะคะ เตรียมสันโคมหัวน็อตทุกจุดทุกฝั่งไม่มีร่องรอยนะ เดิมทุกจุดนะคะมาร์ค คิว ซี เดิมโรงงานการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ เส้นสายเหลี่ยมลายตัวรถมาเดิมหมดเลยนะคะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หารถแบบเจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักราคาดีพร้อมกับตัวรถสวยๆสภาพนางฟ้าแบบนี้รับรองเลยราคาที่หายไป สี่ห้า แสนจากป้ายแดงและได้สภาพนี้หนูมองว่าคุ้มแน่นอนยังไงก็คุ้มต่อคุณพี่นะคะสี่ห้าแสนหายไปเนี่ยหายผ่อนไปประมาณ แปดพัน กว่าบาทเลยนะคุณพี่การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ด้วยรับประกันให้ทุกจุดถ้าตัวรถมีพลิกคว่ำชนหนักก็คือนำรถมาคืนพวกเราได้เลยนะเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะคะไม่มีเก็บใดๆทั้งสิ้นนะ สวยนะคะกระจกจะออโต้หนึ่งบานด้านผู้ขับแล้วก็แมนนวลนะคะสามบานเลย สภาพเดิมโรงงานมากๆสวยกริบเลยนะคะใครที่สนใจให้รีบทักเข้ามานะโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานจัดไปได้เลยนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคุณพี่มาดูภายในนะคะคันนี้ นี่นะคะปรับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะออโต้หนึ่งบานแล้วก็แมนนวลสามบานแผงประตูนะจะได้เป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้นะคะน้ำตาลนะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เตรียมสันคมบอดี้หัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะคันนี้เติมลมยางไนโตรเจนให้นะแล้วก็ดูแลให้นะคะโครงสร้างเหลี่ยมลายตัวรถหัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาแล้วก็ได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะคะเป็นเบาะแบบ Cool Max สภาพสวยแบบนี้นะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ตัวเบาะตึงๆนุ่มๆนะคะนั่งสบายมากๆและเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะแล้วก็ช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาให้ตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าเหลี่ยมสันคมหัวน็อตคมจบครบสวยกริบเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคุณพี่ใครที่หาไว้ใช้งานนะขอรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทอายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยรุ่นนี้นะคะฟรีดาวน์ได้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์พาพี่ๆดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ คันนี้มาดูกันนะ ระบบ safety ดีมากๆนะ มี parking sensor แจ้งเตือนก่อนการชนให้เนาะ เซนเซอร์ด้านหลังมาทุกอย่างแจ้งเตือนครบนะคะ แล้วก็มีแจ้งเตือนออกนอกเลนให้เนาะ แจ้งเตือนล็อกเลนนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะคะ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะคะ การันตีให้เลยนะ หน้าจอสีแบบนี้นะคะ พวงมาลัยจะได้เป็น multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมโรงงานด้วยนะคะ คันนี้ สามก้านแบบนี้นะคะ มีเกียร์ paddle shift มาให้ในตัวนะ สองฝั่งเลยนะคะ ตัวหนังไม่มีโรคร่อนเดินด้ายมาสีขาวนะ ก็จะมีแจ้งเตือนเหยียบเส้นทึบเส้นเลนให้นะคะ แล้วก็ปรับเซตมาหน้าจอมี cruise control มาให้เนาะ เซตได้ทุกอย่างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะรับโทรนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นขึ้นเป็นโหมดเปลี่ยนเพลงเนาะ แล้วก็ home mode นะคะ หรือว่าจะไว้เสียงสั่งการได้นะคะ แต่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยนะคะคุณพี่คันนี้น่าใช้งาน ตัวจอเนี่ยนะจะได้เป็นจอแบบ สิบ นิ้วนะคะคุณพี่ น่าจะประมาณ สิบ นิ้วเลยนะ มีก้นมี Google Map นำทางมาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Navigator นำทางเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงกดได้ในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ เปิดเพลงฟังเพลงปิดเพลงได้หมดนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใช้งานได้ Bluetooth ยู เอส บี นะคะ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ และมี Navigator นำทางให้อย่างที่หนูแจ้งเลย ตอนนี้จะเป็นดาวเทียมให้นะคะ มันจะสามารถปักหมุดได้ว่าเราจะไปตรงไหนนี่ เราสามารถลิงก์ปักหมุดนะคะ สถานที่ชอบ หนึ่ง สอง สาม ตั้งค่าบ้านได้ กดแผนที่กดค้นหาได้ ลบเส้นทางได้ ทำได้หลายอย่างนะนี่เห็นไหม การติดตามก็ทำได้ การแก้ไขเส้นทางนะคะ ภาพรวมเส้นทาง โหลดเส้นทางได้ แล้วก็ดูในส่วนของการจราจรด้านข้างนะคะ ครบจบคุณพี่นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี สมาร์ทโฟนได้ปกติเลย ปุ่มไฟฉุกเฉินเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้ แอร์จะเป็น Air Duo นะคะ แยกโซนอิสระซ้ายขวาให้ เป็นแบบดิจิตอลมีลมเย็นลมร้อนนะคะ ตัวนี้ก็เล่นใช้งานง่าย เพิ่มลมแอร์ลดลมแอร์ได้หมดเลย กดฝั่งเดียวกันนะคะ ปิด เปิด off นี่เพิ่มก็ดันขึ้น ลดก็กดลงนะคะ สะดวกสบายคุณพี่คันนี้บอกเลยว่าออปชันนี้ให้มาครบนะคะ ตำแหน่งของช่องเก็บของตรงนี้ตรงกลางมีมาให้เนาะ ก็จะมีโหมดในการขับขี่นะคะ ตรงนี้ก็เสถียรภาพการทรงตัวขึ้นทางลาดชันนะคะ ลงเขาขึ้นเขาเนาะ ตัวนี้ก็จะมี traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลนะคะ ระบบ เอ บี ดี เอ บี เอส นะคะ ก็จะเป็น parking sensor นะคะ แจ้งเตือนก่อนการชนให้ กุญแจจะได้เป็นกุญแจ Entry แบบนี้นะคะ กุญแจรีโมท ช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่ง เบรกมือนะคะ คันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขับสองเนาะ เป็นตัวธรรมดานะคะ ก็จะไม่มีในส่วนของโหมดที่เปลี่ยนการขับขี่ให้นะคะ ถ้าเป็นตัวขับสี่สีดำมันจะมีโหมดที่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นขับสี่นะคะ แบบออฟโรดแบบ โฟร์ wheel นะคะ มีมาให้นะ ช่องเก็บของเก็บสัมภาระด้านในที่พักแขนกว้าง เบาะสภาพสวยนะ หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้าน ไฟเก๋งเป็นสีส้มนะคะ ช่องเก็บแว่นตาที่บังแดดมีกระจกมาให้นะคะสองฝั่งเลย กระจกตัดแสงแบบออโต้นะ แล้วตัวนี้ก็มีสายนะคะที่เชื่อมต่อ power outlet เนาะ อันนี้จะเป็นกล้องเดิมนะคะที่เจ้าของเขาเก่าเขาติดมา แต่ไม่เป็นไรถ้าพี่อยากได้ใหม่เดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ ติดให้ได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะใครหาไว้ใช้งาน Mu-X คันนี้นะคะหนูบอกเลยว่าสวยตอบโจทย์โดนใจนะคะ สายรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องสวยมากนะคะ เครื่องบล็อกเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีตัวเครื่องยกยกเครื่องโอเวอร์ฮอลไม่มีนะคะ สภาพเดิมๆรถแทบไม่เคยซ่อมนะคะคันนี้วิ่งใช้งานปกติเลยนะ ใครที่หาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดนะคะเข้าชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคุณพี่คันนี้เราดูแลให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของเหลวนะคะกรองอากาศสายพาน timing พัดลมไอน้ำหม้อน้ำ coolant นะคะเปลี่ยนถ่ายให้หมดของเหลวนะคะระบบเบรกเกียร์นะคะเช็คให้ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีดูแลหลังการขายให้นะคะไฟหน้าหัวน็อตไม่มีขยับเลยไฟเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงาคานคัสซีด้านหน้าสภาพเดิมๆแบบนี้หัวน็อตกริบๆใสๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยใดสิ้นปั๊ม เอ บี เอส นะคะปั๊มเบรกทุกอย่างเราดูแลให้ครบวงจรนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะหัวน็อตฝากระโปรงด้านใน ด้านบนไม่มีร่องรอยขยับนะหัวน็อตเกลียวเดิมนะคะ สปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะสติกเกอร์นะคะทุกอย่างมาเดิมฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีลยางกันกระแทกรูกลมนะคะซีลนะ เดิมๆนิ่มๆแบบนี้นะคะหัวน็อตเดิมๆฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้จากโรงงานนะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะได้เป็นรถครอบครัวแบรนด์หลักด้วยให้พี่ดูเลยหัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะ แบตเตอรี่ของเหลวนะคะทุกอย่างเราเปลี่ยนถ่ายให้แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงเช็คตรวจสอบได้นะคะไฟหน้าเดิมๆแบบนี้ทุกจุดเลยนะแท่นเครื่องหัวน็อตนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะไม่มีของเหลวนะคะคันนี้ไม่มีคราบรั่วซึมนะของของเหลวนะคะหัวน็อตสภาพกริบๆเลยเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะคะคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องนะคะ สามพัน ของตัว Ultimate ไปใช้งานดูพี่เครื่องเร็วเครื่องแรงนะคะเสถียรภาพการทรงตัวดีนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะขอรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทอายุงานเกินปีนะคะไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยคุณพี่คนเดียวไม่ต้องหาเขาไม่ต้องหาคู่ร่วมนะคะอยู่ใกล้ไกลเจ็ดสิบเจ็ดในจังหวัด ในประเทศไทยนะคะอยากดูรถตัวจริงเข้ามาได้หรือว่าอยากไม่สะดวกเข้ามาเนาะเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆโทรมาดูรถก็ได้นะคะวิดีโอคอลอยากให้หนูพาดูจุดไหนได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วด้านล่างนะคะใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องอันอันฝากไว้ด้วยนะคะกับ Isuzu Mu-X นะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักอีกคันหนึ่งนะคะเครื่อง สามพัน ตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลกับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะคันนี้โทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามได้วันนี้น้องอนันต์ทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะใครเข้ามา บอกว่าดูคลิปน้องอันอันมานะ ติดต่อน้องอันมานะคะ walk in หน้าบริษัทได้เลย เดี๋ยวมีของแถมให้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วนะคะพี่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ